คุณกำลังฟัง LumpsumPodcast Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ LumpsumPodcast กับช่วงเวลาของ SumMoney เล่าเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่ายกับเก๋เก๋ดารินปริญญากุลค่ะ ใน episode แรกนะคะที่เปิดตัวไปด้วยชื่อตอนที่ว่าอายุ 40 บวก เริ่มวางแผนการเงินยังทันไหมนะคะ ปรากฏว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมาณที่นี้ด้วยค่ะ ซึ่งทั้งทีมงานและเก๋ต่างก็สงสัยนะคะ แล้วก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยอะไรที่ทำให้คนฟังเนี่ยสนใจเรื่องราวของคนอายุ 40 บวกที่เพิ่งจะเริ่มวางแผนทางการเงิน เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็บอกตรงๆเลยนะคะว่าเก๋ก็ค่อนข้างจะกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีคนอยากฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้ไหมนะคะ แต่ว่าเมื่อไปเจอผลสำรวจอันนึงค่ะเก๋ก็ต้องร้องอ๋อเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นผลสำรวจจากสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ที่เขาร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนและเสริมสร้างสุขภาพค่ะ ที่เขาบอกว่าคน Gen X แบบพวกเรานะคะ Gen X เนี่ยคือเกิดในพ.ศ. 2504 ถึง 2524 นะคะ คือถ้าเกิดว่า 40 บวกไม่เยอะเนี่ยก็จะเป็นตอนปลายของ Gen นะคะ ซึ่งอย่างเก๋เนี่ยก็เป็นตอนปลายของ Gen X แล้วนะคะ คน Gen X ในประเทศไทยเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีจำนวนมากที่สุดค่ะ เทียบกับทุกๆ Gen นะคะ ก็คือเรามีจำนวนมากกว่า 23 ล้านคนค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาพบว่าคนไทยส่วนใหญ่เริ่มที่จะคิดวางแผนทางการเงินเพื่อวัยเกษียณตอนอายุ 42 ปีค่ะ นี่มันชั้นชัดๆนะคะ แกอาจจะขอเรียกเหมารวมเลยนะคะ ว่าพวกเรานะคะเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ค่ะ มันก็ทำให้เก๋มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ ว่าคอนเทนต์เนี้ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่เข้ามาฟังแหละ หรือว่าอย่างน้อยมันก็มีประโยชน์กับคนทำนี่แหละนะคะ ใน episode นี้ค่ะ เก๋ตั้งชื่อว่าข่าวดีสำหรับชาวหลักสี่ที่เพิ่งเริ่มวางแผนการเงินนะคะ เพราะว่าเก๋ก็เข้าใจค่ะว่าคนที่อายุปูนนี้แล้วเนาะเพิ่งคิดที่จะวางแผนทางการเงินเนี่ยคือมันจะนอยมันจะห่อเหี่ยวแล้วก็แบบมันก็มีความกลัวด้วยนะคะว่าแก่ไปเราจะลำบากหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเก๋ก็เลยจะเอาข่าวดีมาบอกก่อนค่ะว่าจริงๆแล้วคนอายุ 40 บวกขึ้นไปเนี่ยเรามีข้อได้เปรียบคนที่อายุน้อยๆถึง 5 ข้อด้วยกัน ทุกท่านลองคิดตามว่าจริงหรือเปล่านะคะ ในข้อแรกค่ะเรามีความมั่นคงทางใจมากขึ้นกว่าตอนเป็นเด็กนะคะ ข้อที่ 2 เราใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ค่ะ ข้อที่ 3 เรามองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น ข้อที่ 4 เราสามารถปล่อยวางอย่างชาญฉลาดนะคะ และข้อที่ 5 เรามีรายได้ประมาณหนึ่งนะคะทำให้มันคล่องตัวกว่าตอนที่อายุน้อยนะคะ ที่รายได้อาจจะไม่มาก ซึ่งจะบอกว่าข่าวดีทั้ง 5 ข้อนี้แหละมันเป็นปัจจัยบวกนะคะ ต่อการวางแผนทางการเงินให้ประสบความสำเร็จของพวกเราค่ะขอให้เชื่อในคำกล่าวที่บอกว่าชีวิตเพิ่งเริ่มต้นในวัย 40 นะคะ มีข่าวดีแล้วข่าวร้ายล่ะมีไหมก็จะบอกว่า ไม่มีค่ะเพราะว่าสิ่งที่เก๋อยากจะแบ่งปันต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของ mindset คือความคิดหรือว่าทัศนคติที่สำคัญนะคะโดยเฉพาะคนที่อายุ 40 บวกแบบเราเนี่ยคือถ้าเรายังไม่เริ่มแล้วเรามี mindset ที่ผิดเนี่ยมันจะทำให้เราหลุดออกมาไม่ได้ค่ะคือจริงๆที่เก๋กล้าพูดเพราะว่าเก๋เป็นมาแล้วนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองได้หลุดจากกรอบความคิดที่ผิดออกมาแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จหรอกแต่เก๋ก็มั่นใจว่าเฮ้ยมันถูกทางแล้วมันก็ต้องสำเร็จในสักวันหนึ่งแหละแล้วก็ต้องก่อนแก่ด้วยนะคะมีคำคมอันนึงของเพจ Lumpsum นะคะที่แชร์ออกไปแล้วเก๋ชอบมากที่เขาบอกว่าทัศนคติสำคัญกว่าความสามารถค่ะซึ่งเก๋คิดว่ามันจริงนะคะเพราะว่าถ้าคุณคิดถูกคุณจะหาทางที่จะให้มีความสามารถในเรื่องนั้นขึ้นมาได้เองค่ะซึ่ง mindset เนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับชาวหลักสี่อย่างเราก็คือเราต้องเชื่อก่อนนะว่ามันไม่มีอะไรที่สายเกินไปนะคะเราจะเชื่อแบบนั้นได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเรามักจะคิดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมคะว่ามันสายแต่ว่าเก๋จะบอกว่าการที่คุณเข้ามาฟังรายการเนี้ยมันก็แสดงให้เห็นแล้วแหละว่าจริงๆคุณก็ไม่ได้เชื่อมันซะทีเดียวหรอกว่ามันสายแต่ว่าคุณกำลังอยากจะได้คนที่ออกมายืนยันว่าเฮ้ยมันยังเป็นไปได้ ซึ่งคุณคิดถูกแล้วค่ะเพราะว่าเก๋นี่แหละที่จะยืนยันค่ะว่ามันเป็นไปได้แล้วก็จะชวนทุกคนคิดแล้วก็เดินไปพร้อมกันนะคะ ถ้าจะถามว่าคุณเก๋เธอกล้าเอาอะไรมายืนยันเพราะว่าเธอเองก็เพิ่งเริ่มไม่ใช่หรอเธอจะรู้ได้ยังไงว่ามันสำเร็จนะคะเก๋จะบอกว่าเก๋รู้ก็เพราะว่ามันมีหลักฐานค่ะมันมีตัวอย่างมากมายของคนที่เขาสามารถประสบความสำเร็จด้วยวัยที่ต้องบอกว่า แก่กว่าเราอาวุโสกว่าเราอีกนะคะขออนุญาตยกตัวอย่างสัก2เคสนะคะทุกคนน่าจะรู้จักไก่ทอด KFC เนาะผู้พันเซนเดอร์หนวดขาวๆที่ยืนอยู่หน้า KFC ทุกสาขาเนี่ยค่ะเขาล้มเหลวมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะถ้าเกิดว่าอยากรู้ประวัติลึกๆของเขาเนี่ยก็ไป search หาอ่านเอาได้นะคะผู้พันเซนเดอร์เนี่ยเขาเริ่มธุรกิจไก่ทอด KFC ในวัย 65 ปีค่ะซึ่งเป็นวัยหลังเกษียณด้วยซ้ำนะคะจากนั้นเนี่ยเขาก็ขายกิจการให้กับนักลงทุนมืออาชีพทำต่อแล้วก็เสียชีวิตในวัย 90 ปีนะคะก่อนที่จะจากไปเขาก็ได้สร้างตำนานแล้วก็แรงบันดาลใจไว้ให้กับพวกเรานะคะอีกคนนึงค่ะเป็นชาวจีน ไม่ใช่แจ็คหม่านะคะแต่ว่าเป็นเน็ตไอดอลรุ่นปู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณปู่หวังเต๋อซุนค่ะเป็นนายแบบที่เขาดังเป็นพลุแตกในวัย 79 ปีนะคะอยากให้ทุกคนลองไป search ดูก็ได้คือคุณปู่เนี่ยมีซิกแพคที่เท่กว่าคนหนุ่มๆอีกในวัย 79 ปีนะคะแต่ว่าความเจ๋งเนี่ยคืออยู่ที่เขาเริ่มต้นออกกำลังกายด้วยการไปฟิตเนสนะคะในวัย 50 ปีค่ะ เริ่มเล่นกล้ามจริงจังเนี่ยตอนอายุ 70 แล้วก็คุณปู่ได้ขึ้นเวทีปักกิ่งแฟชั่นวีคนะคะในวันที่อายุ 79 ปีนะคะสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ประสบความสำเร็จได้เนี่ยข้อแรกเลยก็คือทัศนคติค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่มีใครคิดว่าอายุเป็นอุปสรรคค่ะทุกคนต่างก็ต้องเริ่มเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำทันทีอย่างมีวินัยด้วยนะคะซึ่งจริงๆคำว่าวินัยเนี่ยอาจจะต้องแยกไปพูดอีก episode นึงเลยเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะเป็นจุดตัดสินระหว่างคนที่สำเร็จแล้วก็ล้มเหลวค่ะ การเรียนรู้อย่างไม่สิ้นสุดเนี่ยใช้ได้กับทุกเรื่องที่เราสนใจนะคะรวมไปถึงการปรับใช้กับเรื่องการเงินด้วยเพราะว่าเอาจริงๆเก๋เองเนี่ยก็เพิ่งมาเรียนรู้อย่างจริงจังก็ตอนนี้แหละ ดังนั้นนะคะเราจะเป็นชาว 40 บวกที่สตรองทั้งร่างกายจิตใจและกระเป๋าตังค่ะ ถ้าเกิดจะถามว่าในบรรดาสิ่งที่ต้องเรียนรู้ในเรื่องการเงินทั้งหมดนะคะสิ่งแรกที่เราต้องรู้เนี่ยคืออะไรคำตอบก็คือรู้จักตัวเองค่ะขออนุญาตหยิบยกคำพูดของโค้ชหนุ่ม Money Coach นะคะที่บอกว่าเรื่องเงินที่สำคัญที่สุดที่ไม่รู้ไม่ได้เลยเนี่ยก็คือรู้จักตัวเองเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้จักตัวเองว่าแค่ไหนคุณถึงจะมีความสุขเนี่ยคุณไม่มีทางที่จะหาเงินพอในชีวิตนี้ค่ะความหมายของโค้ชหนุ่มเนี่ยก็คือการตั้งเป้าหมายนะคะซึ่งเดี๋ยวเก๋จะนำมาแบ่งปันกันต่อไปนะคะเพราะว่าก่อนที่เราจะตั้งเป้าหมายเนี่ยเราก็ต้องรู้สถานะทางการเงินของตัวเองก่อนค่ะ อยากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะว่าถ้าเรามีเป้าหมายว่าแก่ไปเราต้องแข็งแรงเนี่ยคำว่ารู้จักตัวเองของโค้ชหนุ่มก็จะหมายถึงแค่ไหนอ่ะที่เรียกว่าแข็งแรงแค่ไม่เจ็บป่วยไม่นอนติดเตียงหรือว่าต้องถึงขั้นมีซิกแพคแบบคุณปู่หวังเต๋อซุนประมาณนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงตรงนั้นค่ะเราต้องรู้ก่อนนะว่าสุขภาพเราตอนนี้เป็นยังไงเราถึงจะตั้งเป้าหมายถูกนะคะซึ่งการตรวจสุขภาพทางการเงินของตัวเองเนี่ยทำได้ด้วยการทำงบการเงินส่วนบุคคลค่ะชื่ออาจจะฟังแลดูยากนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ยากเลยนะคะงบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยประกอบไปด้วย2ส่วนก็คืองบแสดงรายรับรายจ่ายแล้วก็งบดุลนะคะถ้าเกิดจะเปรียบเป็นการตรวจสุขภาพเนี่ยทั้ง2อย่างเนี่ยมันเหมือนพวกการชั่งน้ำหนักตรวจเลือดตรวจปัสสาวะนะคะมันจะทำให้เราเห็นภาพรวมว่าสุขภาพเราเป็นยังไงอย่างเช่นน้ำตาลสูงไหมคอเลสเตอรอลสูงไหมถ้าเกิดว่ามันสูงมันไม่ดีเราอาจจะต้องปรับลดพฤติกรรมบางอย่างนะคะเวลาเราเห็นผลตรวจสุขภาพแล้วเป็นยังไงสุขภาพร่างกายเราทำยังไงเนี่ยจะบอกว่าสุขภาพเงินเราก็ทำอย่างนั้นเลยค่ะคือมีปัญหาตรงไหนก็แก้ตรงนั้นนะคะอะไรมากไปก็ลดอะไรน้อยไปก็เพิ่มนะคะอย่างที่ได้เล่าให้ฟังใน episode ที่แล้วนะคะว่าก่อนวางแผนการเงินเนี่ยเราต้องสำรวจรายรับรายจ่ายก่อนซึ่งมันก็คือในส่วนของงบรายรับรายจ่ายนั่นแหละอาจจะไม่เล่าซ้ำนะคะสามารถย้อนกลับไปฟังใน episode แรกได้นะคะแต่ว่าเรื่องที่เก๋ยังไม่พูดถึงเนี่ยก็คืองบดุลค่ะซึ่งเป็นงบที่แสดงสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินซึ่งก็ไม่ยากค่ะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นสินทรัพย์อะไรเป็นหนี้สินนะคะสินทรัพย์เนี่ยก็คือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ อาจจะช้าหรือเร็วเนี่ยก็นับเป็นสินทรัพย์หมดนะคะเวลาเราบันทึกสินทรัพย์เนี่ยให้แยกประเภทสินทรัพย์ค่ะซึ่งมันมี3ประเภทด้วยกันก็คือสินทรัพย์สภาพคล่องคือสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทันทีพวกบัญชีเงินฝากต่างๆนะคะแล้วก็ อย่างที่2ค่ะสินทรัพย์ส่วนตัวนะคะที่มีมูลค่าแล้วก็ขายได้อย่างเช่นบ้านอันนี้ก็เป็นสินทรัพย์นะคะคอนโดรถยนต์จักรยานก็ได้นะคะถ้าคุณคิดว่ามันขายได้โทรศัพท์โน้ตบุ๊กตรงนี้ได้หมดเลยตรงนี้เวลาบันทึกเขาบอกว่าให้ใส่ราคาตลาดที่คิดว่าจะขายได้ในเวลานั้นค่ะแล้วก็ประเภทสุดท้ายคือสินทรัพย์ลงทุนอย่างเช่นพวกกองทุนรวมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพหุ้นพันธบัตรทองคำอะไรพวกนี้นะคะส่วนในฝั่งหนี้สินนะคะมีแค่2ประเภทค่ะก็คือหนี้สินระยะสั้นที่กำหนดชำระภายใน1ปีพวกผ่อนของต่างๆนะคะแล้วก็หนี้ระยะยาวระยะเวลาผ่อนชำระเนี่ยเกิน1ปีขึ้นไปเช่นบ้านหรือว่ารถเป็นต้นนะคะจะสังเกตว่าบ้านและรถเนี่ยอาจจะต้องบันทึกในทั้ง2ฝั่งนะคะก็คือสินทรัพย์แล้วก็หนี้สินด้วยนะคะซึ่งการบันทึกภาระหนี้เนี่ยให้บันทึกตามหนี้ที่เราค้างอยู่ค่ะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรากู้เงินซื้อบ้านมา2ล้านแต่ว่าตอนนี้ยอดหนี้มันเหลือล้านหนึ่งก็ให้บันทึกว่าล้านหนึ่งนะคะส่วนในฝั่งของสินทรัพย์เราก็ไปบันทึกว่าถ้าเป็นณวันนี้เราจะขายบ้านเนี่ยได้ราคาเท่าไหร่ก็บันทึกลงไปมันก็จะเป็น2ฝั่งนะคะ อันนี้เก๋อยากให้ทำนะคะเพราะว่างบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นกุญแจสำคัญค่ะที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จทางการเงินได้อันนี้ก็ไม่ได้พูดเองนะคะเพราะว่าเก๋เอามาจากหนังสือที่เกี่ยวกับการวางแผนการเงินมากกว่า3เล่มที่เก๋ไปอ่านมานะคะแล้วก็ทุกเล่มเนี่ยเขียนตรงกันหมดแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือเก๋ลองทำแล้วแล้วก็พบว่ามันดีมากค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เรารู้ความจริงเกี่ยวกับตัวเรานะคะคือไม่ใช่จากการคิดเอาเองอะยกตัวอย่างเก๋เลยคือตอนแรกอะเก๋ก็ไม่เคยรู้ว่าเก๋มีอะไรบ้างเก๋ก็คิดมาตลอดนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่เก็บเงินไม่อยู่แต่พอมาทำงบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเราก็เป็นคนมีเงินออมนะเฮ้ยเก๋มีสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินด้วยนะแล้วจะบอกว่าถึงแม้มันจะดูยุ่งยากจุกจิกนะคะแต่ว่ามันจะเป็นการทำแค่ครั้งแรกครั้งเดียวค่ะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็แค่อัปเดตมันเป็นรายไตรมาสก็ได้นะคะเก๋อยากให้ทุกคนก้าวข้ามกำแพงตรงนี้ออกมาค่ะแล้วคุณจะไปต่อได้ในเรื่องของการวางแผนการเงินนะคะ การทำงบการเงินส่วนบุคคลเนี่ยถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นการตรวจสุขภาพมันก็แค่ทำให้เราเห็นภาพรวมนะคะมันสะท้อนผลจากการกระทำในอดีตของเราที่ผ่านมาแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะตรวจให้ลึกลงไปอีกเพื่อวิเคราะห์แล้วก็วางแผนอนาคตเราอาจจะต้องเอ็กซเรย์หรือว่าอัลตราซาวด์นะคะซึ่งมันเปรียบได้กับการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินค่ะก็จะมีอยู่ประมาณ 6-9 ข้อนะคะอย่างเช่นอัตราส่วนสภาพคล่องอัตราส่วนการก่อหนี้อัตราส่วนการออมและการลงทุนอะไรประมาณนี้นะคะมันดูยุ่งยากเนาะแต่ว่าเก๋ก็มีข่าวดีค่ะเพราะว่าเก๋ไปได้ไฟล์ Excel มาอันนึงนะคะที่เขาคำนวณทุกอย่างอันนี้มาให้แล้วแค่เราใส่ตัวเลขเข้าไปนะคะมันก็จะคำนวณทุกอย่างมาให้เราหมดเลยแล้วก็มีแถมงบกระแสเงินสดมาให้ด้วยมีคำวิเคราะห์มาให้ด้วยนะคะคือโคตรง่ายอะแต่ว่าเก๋ก็เอาสูตรมาเช็คหมดแล้วนะคะว่าสูตรที่เขาใช้คำนวณเนี่ยมันถูกต้อง อย่างที่บอกนะคะว่าเก๋จะพยายามหาทางลัดมาให้ดังนั้นนะคะมีใครอยากได้ไหมไฟล์ Excel อันนี้ถ้ามีคอมเมนต์ไว้นะคะเดี๋ยวเก๋จะให้ทีมงานหาวิธีเอามาแชร์ให้นะคะสร้างความลำบากให้ทีมงานอีกแล้วและถ้าใครที่เป็นเพื่อนเก๋ใน Facebook อยู่นะคะหลังไมค์มาได้เลยเดี๋ยวจะส่งไฟล์ให้นะคะ ซึ่งพอเราได้เห็นฐานะทางการเงินที่แท้จริงของตัวเองแล้วเนี่ยมีการเอ็กซเรย์พร้อมกับได้คำวิเคราะห์ไปแล้วนะคะก็ถึงเวลาที่เราจะต้องมาตั้งเป้าหมายกันค่ะเก๋จะบอกว่าถ้าเป้าใหญ่หรือว่าเป้าหมายหลังเกษียณนะคะที่เราเคยคำนวณไว้อะมันจะต้องมีเงินเก็บในหลักแบบว่าเป็น10ล้านหรือว่าเกือบ10ล้านอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะดูว่ามันเป็นไปได้ยากนะคะแต่อยากจะบอกทุกคนว่าไม่ต้องกังวลค่ะเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายของเราอะเราจะปรับยังไงก็ได้นะคะเราอาจจะขยายเวลาการทำงานออกไปจาก60ปีก็เป็นเกษียณ65ปีนะคะหรือว่าปรับลดเป้าหมายการใช้ชีวิตหลังเกษียณลงก็แค่นั้นเองนะคะแต่ว่าเก๋อยากจะชวนพวกเรามาตั้งเป้าหมายในระยะสั้นๆกันก่อนค่ะโดยการดูว่าจุดอ่อนของเราเนี่ยมันอยู่ตรงไหนจากผลที่วิเคราะห์ออกมานะคะอย่างเช่นของเก๋เนี่ยเก๋จะอยู่ที่เงินสำรองที่เก๋ยังมีน้อยเกินไปแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เก๋ค้นพบก็คือว่าสินทรัพย์ลงทุนค่ะที่จากคำวิเคราะห์หลังจากใส่ตัวเลขในตาราง Excel นะคะมันก็วิเคราะห์ว่าถ้าเก๋เพิ่มตรงนี้ได้มันก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นแล้วก็สามารถไปถึงเป้าหมายทางการเงินง่ายขึ้นค่ะ แต่ว่าส่วนตัวเก๋เองเนี่ยเก๋จะโฟกัสที่เงินสำรองก่อนนะคะซึ่งสำหรับชีวิตเก๋เนี่ยมันจะขาดอยู่ประมาณ 200,000 บาทนะคะจริงๆเก๋ก็มีเงินสำรองอยู่ส่วนหนึ่งแต่ไม่กล้าบอกตัวเลขหรอกอายเนาะเอาเป็นว่าโดยรวมแล้วเก๋ต้องการเงินอีก 200,000 บาทเก๋ก็จะตั้งเป้าหมายนะคะโดยใช้หลักการ หลายคนอาจน่าจะเคยได้ยินนะคะอันนี้มันเป็นหลักการตั้งเป้าหมายทั่วๆไปแหละก็คือ SMART นะคะS เนี่ยก็คือ specific ก็คือต้องชัดเจนนะคะ M ก็คือ measurable นะคะวัดผลได้ A ก็คือ achievable นะคะรู้วิธีการ R นี่คือ realistic คือเป็นไปได้แล้วก็ T คือ time bound มีกรอบเวลาที่ชัดเจนนะคะดังนั้นเป้าหมายของเก๋เนี่ยก็คือการเก็บเงิน 200,000 บาทนะคะด้วยการออมทุกเดือนเดือนละ XX ไว้แล้วกันนะคะ XX บาทแล้วก็เก๋ก็มีแผนที่จะเอาโบนัสปลายปีน่าจะมีแหละเนาะเอาโบนัสปลายปีเนี่ยมาโปะนะคะภายในระยะเวลา3ปีเนี่ยเก๋จะมีเงินเก็บหรือว่าเงินสำรองก้อนนี้ 200,000 บาทซึ่งเก๋ก็คำนวณแล้วว่ามันเป็นไปได้นะคะแล้วก็เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเก๋ก็ได้ไปเปิดบัญชีฝากประจำปลอดภาษีมาแล้วด้วยนะคะเพื่อที่จะเก็บเงินก้อนนี้นะคะเพราะว่าเก๋ก็ไม่อยากให้มันเป็นการเสี่ยงจนเกินไปก็เลือกบัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีนะคะเก๋ได้ดอกเบี้ย 2.5% นะจ๊ะใครอยากได้ข้อมูลดอกเบี้ยนะคะเม้นมาค่ะเดี๋ยวแปะไว้ให้นะคะเพราะว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์เราก็จะไม่พูดถึงเขานะคะ Episode นี้น่าจะสมควรแก่เวลาค่ะที่พาทุกท่านมาปรับ mindset นะคะเพื่อที่จะให้เราไปต่อในเรื่องของการวางแผนทางการเงินรวมไปถึงโปรแกรมการตรวจสุขภาพทางการเงินด้วยการทำงบการเงินส่วนบุคคลนะคะสรุปให้สั้นๆค่ะว่ามันประกอบด้วย2ส่วนก็คืองบแสดงรายรับรายจ่ายแล้วก็งบดุลนะคะรวมไปถึงการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินเพื่อให้เรารู้สถานะการเงินของตัวเอง ใครที่อยากได้ไฟล์ Excel นะคะอย่าลืมเม้นไว้จะในใต้โพสต์หรือว่าใน YouTube ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะหาทางเอามาแปะไว้ให้นะคะใน episode หน้าค่ะเรายังมีเรื่องราวดีๆนะคะที่เก๋มั่นใจแหละว่ามันจะเป็นประโยชน์กับวัย 40 บวกอย่างเรานะคะเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายทางการเงินแล้วก็ทำให้เรื่องเงินนั้นเป็นเรื่องง่ายขึ้นนะคะถ้าเกิดเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆจาก Lumpsum แล้วพบกับ SumMoney ได้ใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ